ขายที่ดินติดแม่น้ำท่าจีน เนื้อที่ ห้า ไร่ สอง งาน 48 ตารางวา มี ห้า โฉนด เขตอำเภอหันคา จังหวัดชัยนาท ด้านหน้าติดถนน ด้านหลังติดแม่น้ำท่าจีน แบบไม่มีถนนกั้น ด้านติดแม่น้ำกว้างประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า เมตร การคมนาคมสะดวก ห่างจากเส้น สามสี่ศูนย์ สุพรรณ ชัยนาทประมาณ สี่ กิโล เหมาะทำบ้านพักอาศัยวัยเกษียณ รีสอร์ท ปลูกผักทำไร่ทำสวน น้ำมีตลอดทั้งปี ไม่มีแห้ง หรือจะซื้อเก็บไว้เก็งกำไร ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ ขายไร่ละหนึ่งล้านห้าแสนบาท ราคาต่อรองได้ ราคามาจากเจ้าของโดยตรง สนใจติดต่อสอบถาม โทร ศูนย์ เก้า สี่ สี่ หก สี่ สอง สาม หก หนึ่ง เบอร์นี้มีไลน์ด้วยนะครับ จะซื้อจะขายบ้านที่ดินติดต่อมาได้